เมื่อชีวิตติดบั๊กให้พี่ Jumbo เคลียร์ bug ทั้งการเงิน การงาน การใช้ชีวิต พี่ Jumbo รับเคลียร์ให้หมดทุก bug
การทำงานเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เวลา
ครับ
มันอยู่ที่คุณภาพ
อืม
แล้วมันไม่จำเป็นต้อง5วัน7วันบางทีครึ่งวันมัน
อืม
ก็เพียงพอถึงแม้จะเป็นพนักงานประจำก็เหมือนฟรีแลนซ์เลย
อืม
สวัสดีค่ะ พี่ Jumbo เคลียร์ Bug episode 2มาอีกแล้ว คนนี้พี่ตูนเขาก็มีอะไรน่าสงสัยมาอีกแล้ว คนนี้แน่มิสเตอร์ รุ่งเรืองนะสุขเกิดกิจพิบูล อันนี้นี่ก็เรารู้จักกันมายาวนานแล้วในสิ่งที่พี่ตูนถามเรื่องของชีวิต Gen Z กับ Gen Y ไปปลายคาบเกี่ยว การใช้ชีวิตนี่มันสำคัญ แล้วการรอการอดทน การจะสำเร็จการจะล้มเหลวแล้วลุกให้ไว มันต้องยังไงครับพี่มันมีสูตรสำเร็จมันมีสูตรผสมยังไง พี่ก็นึกถึงคนนี้ เจอกันมา 20 ปีตั้งแต่ยังไม่มีเมีย ยันมีลูกสอง
ว้าย
<laughs> คิดดูว่านานขนาดไหนแล้วเห็นเขา ล้ม ลุก คลุก คลานจนกระทั่งประสบความสำเร็จ ซึ่งไม่รู้สำเร็จที่สุดในชีวิตเขาไหม แต่สำหรับเราเราคิดว่าเขาเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตและมีมุมมองที่ หลายหลายท่านต้องว้าว พี่ตูนสงสัยอะไรจงถาม
ว่าคือวันนั้นน่ะได้คุยกับพี่อู๊ดบทเราจะถามมาพี่อู๊ดถามกลับมีความท้าทายในคำถามเราตลอด <laughs> ทีเนี้ยก็เลยแบบว่าได้โอกาสอย่างเป็นทางการละว่าวันนี้จับพี่อู๊ดมานั่งตรงนี้เลย
โอ้ไม่ได้ง่ายนะ
ห้ามหนีด้วยนะ
ห้ามหนีเพราะว่าล็อก
ห้ามหนีห้ามหนีล็อก
ล็อกสองข้างนะ
กลางไว้อย่างนี้
แล้วไม่ได้ง่ายนะกว่าจะได้คิวท่านมาเนี่ยต้องถามให้เยอะ เอาประโยชน์ให้มากสำหรับผู้ฟัง
อืมอืม โอเคครับในฐานะที่พี่อู๊ด เป็นผู้อาวุโส
น้องพี่จัมโบ้นิดนึง
อ๋อ <laughs> ทีเนี้ยคำถามอย่างเจนเราอ่ะมันก็จะมีคำถามว่าการทำงานสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วว่า
แน่นอน
อย่างคนรุ่นพี่ๆอ่ะก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็น lifelong employment ซึ่งเหมือนกับว่าเข้าทำงานปุ๊บก็อยู่กับบริษัทนี้ยาวๆไปเลย ได้เงินเดือนขึ้นทุกปีหรืออะไรก็ว่าไปได้ความมั่นคง
บริษัทเลี้ยงเรา
ใช่บริษัทเลี้ยงเรามี benefit อะไรทุกอย่างเนี่ยซึ่งมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่าพี่อ่ะอย่างพวกพี่ก็จะมีความมั่นคงพี่เหมือนกับว่าไม่ต้องมานั่งคิดว่าเดือนชนเดือนเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าสมัยเนี้ย คนรุ่นใหม่ๆรวมถึงผมด้วยอ่ะ เราก็จะแบบว่า เราไม่รู้สึกว่า ด้วยมูดของเจนหรืออะไรอ่ะมัน การเป็นพนักงานประจำ แบบ9 to 5เนี่ยมันไม่ใช่ละ อย่างน้องๆในทีมเราอ่ะก็เหมือนกันแบบให้ทำงาน5วันเข้าออฟฟิศ5วันนี่จะตาย
จะตาย
จะตายเลยอืม
<laughs> อีสมัยก่อนทำ 7 วัน
ใช่ อืม
คือต้องผมแก้เลยเนาะ
เออ
จริงๆผมว่าการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เวลา
ครับ
มันอยู่ที่คุณภาพ
อืม
แล้วมันไม่จำเป็นต้อง5วัน7วันบางทีครึ่งวันมัน
อืม
ก็เพียงพอ
อืม
มันไม่ได้แปลว่าต้อง fix กับเวลาผมคิดว่ามันอยู่ที่ใส่งานเข้าไปอ่ะ
อืม อืม
งานเนี่ยมันมีโจทย์ให้เราต้องไปแก้
อืมซึ่งเนี่ยซึ่งสิ่งที่พี่อู๊ดพูดเนี่ยก็คือแบบว่ามันตรงกับวิธีคิดของคนรุ่นนี้เลย เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เห็นจะต้องเข้างานทุกวันเลย เนี่ยเพราะว่าเขาเอาคุณภาพงานเป็นตัวตั้งแต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องคุณภาพงานเป็นตัวตั้งเนี่ยถ้าบริษัทไหนที่เขายอมรับได้ว่าเออ
คือ
ให้คุณทำงานแบบแค่สัปดาห์ละ3 วันแล้วที่เหลือไปไหนก็ไปเนี่ยมันแลกมาด้วยความ
พี่คิดว่าอย่างนี้หลังจากโควิดเนี่ยมันเปลี่ยนโลก
อ่า
อ่าใช่
โลกมันเปลี่ยนไปนะสมัยตอนพี่เป็นเด็กๆแน่นอนคือทำงานพี่ไม่เคยตอกบัตร
อืม
อืม
ถูกไหมเพราะว่ามันขายความรับผิดชอบมันไม่ใช่บอกว่าเช้าชามเช้าต้องไปตอกบัตรเย็นต้องออกมาอันนี้ผมคิดว่าเป็นความเข้าใจผิดของเจนนี้ในการทำงานถึงแม้จะเป็นพนักงานประจำที่กินเงินเดือน
อืม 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 อ่าครับ
นะเพราะฉะนั้นคือคุณขายความรับผิดชอบ
อืม
ทีนี้องค์กรมันก็จะมีหลายองค์กรนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันเหมาะกับจริตเราไหมซึ่งอันนี้สำคัญ
อืม
อ่า
อืม
ถ้าจริตของเรามันไม่ได้เหมาะกับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยอยู่ไปมันก็ขัดใจเหมือนชีวิตแต่งงานเนี่ย
อืมอืม
คุณทำแล้วคุณต้องให้มันรู้สึกว่าวัฒนธรรมองค์กรมันไปกับเราได้คุณก็จะไม่รู้สึกเคอะเขินนะ
อืม อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็สมัยใหม่หลังจากโควิดเนี่ยพี่คิดว่าหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทไทยเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้คนเข้ามา 9 to 5 นะ เพราะว่ามันไม่
ใช่
healthy แล้วเราก็รู้ว่าทรัพยากรอย่างรุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็ไม่อยากต้องการ fix แต่สิ่งที่ต้องมีคือความรับผิดชอบ
อืม
คือเราจะ
อืม
demonstrate หรือว่าฉาย ให้ทางบริษัทรู้หรือว่าลูกพี่เรารู้
ให้นาย อืม
อย่างไรว่าเฮ้ยเรามีความรับผิดชอบ
อืม อืม
มันก็อยู่ที่ผลงานที่เราออกไป
ใช่ก็อย่างโควิดมันเหมือนเป็น force learning ให้ทั้งตัวพนักงานด้วยแล้วก็ตัวองค์กรด้วย ในการแบบเหมือนกับว่า
อืม
เออรับวิธีการทำงานแบบใหม่
แต่พี่จะบอกว่าจริงๆอ่ะการเป็นฟรีแลนซ์หรือการเป็นพนักงานประจำเนี่ยสิ่งที่มันหลีกหนีไม่พ้นถ้าจะประสบความสำเร็จก็คือความรับผิดชอบนะไม่ได้ต่างกันเลย
ครับ ครับ
แล้วพี่ถามว่าจริงๆสำหรับพี่เนี่ยที่เห็นสองก่อนโควิด
อืม
after โควิดเนี่ย
อืมอืม
พี่กลับชอบก่อนโควิดมากกว่านะ พี่ชอบรุ่นที่ไม่มีเทคโนโลยี
อืม ครับเพราะอะไรอ่ะ
ทุกวันเนี้ยอยู่บ้านต้องประชุม
อ๋อ
เข้าใจไหม
<laughs> มันเอาเวลาของเราไป
คือสมัยก่อนเนี่ย อยู่บ้านคืออยู่บ้านไม่ต้องประชุม
<laughs> อ่าอยู่บ้านคืออยู่บ้าน
ไม่มีมือถือไง
อืม
ใช่ไหมไม่เจอกันที่ออฟฟิศคือจบแล้วไงตามพี่ไม่ได้ไง
อืมอืม อืม
เดี๋ยวนี้มีมือถือ
ห้าทุ่มตอบไลน์
สบาย
เที่ยงคืนตอบไลน์
ตีสาม
เพราะนั่นคือ
อืม
พี่ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นก็คือเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นว่างานอยู่กับเรานะเหมือนกับฟรีแลนซ์เลย
อ่าฮะ อืม อืม
ถึงแม้จะเป็นพนักงานประจำก็เหมือนฟรีแลนซ์เลย
อืม
อย่างพี่ไปเมืองนอกสมัยก่อนลาพักร้อนไปเมืองนอกก็จบกันสมัยนี้ลาพักร้อนไปเมืองนอกสามารถ
อืม อืม
approve งานออนไลน์ได้
อ่าโอเค
มันต่างกันยังไงคือ physical ของความเป็นอยู่ของ physical ตัวเรากับงานเรามันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกันแล้ว
มันไม่ต้องเออมันไม่ต้องอยู่ที่เดียวกัน
เพราะฉะนั้นคือผมคิดว่าอันนี้ต้องปรับความเข้าใจใหม่ว่า หนึ่งก็คือว่า ingredient ที่ต้องมีในการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะอาชีพอะไรคือมีความรับผิดชอบ
อืม แต่ทีเนี้ยผมมองว่าโอเคความรับผิดชอบเราผ่านละเพราะว่าละ
เรามองตัวเราเองใช่ไหม
ไม่เรามองคนรอบๆตัวเราว่าเขารับความรับผิดชอบผ่านแล้วไม่งั้นเขาจะมีคนจ้างงานได้ไงใช่ไหมพี่เพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่า
บางคนเขาเรียกว่าทดลองงาน
เออมันแลกมาด้วยความรับผิดชอบแต่ทีเนี้ย ไม่ว่าเราจะขายความรับผิดชอบของเราแล้วแลกค่าตอบแทนมาอะไรเงี้ย มันคือเรามี benefit ว่าเออเรามี เขาอย่างที่เขานิยมกันว่ามี work life balance มีความแบบ
อืม
คือ
มีอะไรต่อมีอะไรแต่
work life balance เนี่ย
อืม
คุณต้องเป็นคนสร้างมันขึ้นมาแต่ของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันพี่ก็มีนายพี่เนี่ย work life balance ของเขาคือการทำงานแต่ก็มีอีกประเภทหนึ่งคือ work life balance ที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเดี๋ยวถึงเวลาต้องไปพักผ่อน
อืม อืม อืม
หรือในแต่ละวันหรือบางคนบอกลุยงานมาช่วงหนึ่งปุ๊บเบรกคือของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเราต้องรู้ก่อนว่า
อืม อืม
คำว่า work life balance ของแต่ละคนหรือของตัว
อืม
ของเราอ่ะของเราเนี่ย
น้องๆเองเนี่ย
อืม
แปลว่าอะไร
เออ
ไม่ผมเชื่อว่าแต่ละคนอ่ะมันมี work life balance อยู่แล้ว
ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ
ไม่เหมือนกันด้วยแต่ทีเนี้ยไอ้
อืม
benefit เรื่อง work life balance อ่ะมันแลกมาด้วย income ที่ไม่แน่นอน
ไม่จริง เพราะว่าถ้าเกิดเราขายความรับผิดชอบไม่จริง
จริง จริง จริงจริงนี่คือปัญหาที่
ไม่จริง
อ่
ทำให้เกิ
ไม่จริง
า
ดทำให้เกิด
คนหนึ่งบอกจริง
EP วันนี้อืม
เพราะเจอมาเองอีกคนหนึ่งบอกกูก็เจอเหมือนกันแต่ไม่จริง
ใช่ อ่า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 
ไม่จริง คือผมคิดว่าอย่างนี้เนาะ ถ้าคุณต้องการ work life balance คุณก็ต้อง work smart เนาะคืออย่าเอาเวลาไปใช้กับสิ่งที่ไม่จำเป็น คือยกตัวอย่างอย่างผมทำงานเนี่ย สมมุติว่าได้งานมาชิ้นหนึ่งเนี่ย บางครั้งเนี่ย คุณใส่แรงแค่นี้คุณได้ 80% ของผลงานแล้วนะ ถ้าสมมติบอกว่าคุณทำ10ชิ้นคุณได้ 80% ของ10ชิ้นเนี่ย
อืม อืม
คือ800 กับอีกคนนึงบอกเฮ้ยผมเนี่ยต้องเอา
อืม
100% แต่ 100% น่ะคุณได้2ชิ้นเองนะ
อ่า
คุณได้แค่200นะซึ่งอาจจะใช้เวลามากกว่าเพราะ the last 20% เนี่ยถ้าคุณต้องการ perfection ของมันเนี่ย คุณจะใช้เวลาโคตระเยอะ
ถูกต้องถูกต้องอืมเคยรู้สึกเคยรู้สึก
เพราะฉะนั้นก็คือ
เออจริง
ไอ้ last portion เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่เพราะมันไม่รู้ว่าเสร็จเมื่อไหร่นะ
ปรับอยู่นั่นทำนั่น
อ่าฮะ
ทำงานมันไม่รู้ว่าเสร็จเมื่อไหร่แต่คุณก็ต้องมั่นใจว่าโอเคไอ้ 80% ของคุณเนี่ย impress คนรอบข้าง impress ลูกค้า impress เจ้านายแล้วก็ ขยาย scope ให้กว้างเพราะนั้นคือพอคุณทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว work life balance มันมาเองแล้วคุณก็จะรู้สึกดี
อืม อืม
คือจริงๆทำงานบริษัทเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันมีคนร่วมชะตากรรมกับคุณอยู่รอบข้างนะ มันก็ต้องรู้จักการแจกแจงแยกแยะใครเก่งอะไรก็ไป
เออ เห็นภาพเห็นภาพ
ทำในส่วนตรงนั้นคือเราไม่ได้กอดเอาไว้คนเดียว
อืม อืม
คืองานเป็นงานของเราคือถ้าคุณรู้จักแบ่ง ส่วนที่คุณเก่ง ส่วนที่เขาไม่เก่งเอามา compromise แล้วก็ complement ซึ่งกันและกันเนี่ย
อืม
ชีวิตมันก็จะมี balance ได้
compromise compliment
อ่า <laughs>
แต่ยังไงก็ยังมีปัญหาอยู่ดีอย่างที่เล่าให้ฟัง
income
income ไม่แน่นอนพอ income ไม่แน่นอนแล้วมันยังไงรู้ป่ะแทนที่เราจะแบบว่าโอ๊ยสบายจังเลย
in
work life balance อ้าวเดือนนี้แม่งโอ้โหแม่งชีวิตโคตรดีเลยแต่อีกเดือนหนึ่งมาโอ๊ยแต่ละ
ตูนรู้ไหมว่า ชีวิตของคนเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่งานพี่เห็นด้วยเนาะ
ครับผม
พี่เคยไม่ทำงานปีหนึ่งนะ
อืม
อืม
โคตรเครียดเลย
อืม
ถูกไหม
อืม
ถามว่าเครียดเรื่องอะไร
อืม
ไม่มีงาน คือไม่ต้องทำอะไรนะมีเงินไหมพอมีแหละแต่ confidence ในการใช้เงินไม่เหมือนเดิม
อืม
อ่า
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อันนั้นก็เครียดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คือผมคิดว่าความเครียดมันมีอยู่ตลอดเวลาในสถานะที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยเราจะเครียดนะคือถ้าเราไม่มีความเครียดเราเครียดกว่ามีนะ
อืม อืม
ลองคิดดูนะ
เข้าใจ
<laughs> เราไม่มีความเครียด
อืม
คือเหมือน
ที่เราเครียดกว่าปี
กับคนที่บอกว่าเฮ้ยเนี่ย
อืม
เราถ้าเราไม่บ้าอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราคือคนบ้านะ
อ่าฮะ
เพราะนั่นคือมันต้อง
<chuckles>
obsess to อะไรบางอย่าง สมมติ obsess to fashion obsess to การทำงาน obsess to การท่องเที่ยว มันถึงมี energy ในการผลักดันให้เขาเดินไปต่อ
อืม อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือผมคิดว่าอย่าไปกังวลว่าโอ้โหชีวิตนี้ฉันไม่มีความเครียดเลย
อืม
ผมคิดว่าคนรวยทุกคนก็มีความเครียด แต่เขามีหนทางในการแก้ปัญหาที่อาจจะมี option มากกว่าคนที่ไม่มีทรัพยากรเท่ากัน แต่ความเครียดยังไงก็ต้องอยู่
อ่าฮะ
คือผมจะบอกน้องๆทุกคนเลยเนาะ ทุกอาชีพมีความเครียดฟรีแลนซ์ก็มีความเครียด แล้วคุณไปทำงานบริษัทเนี่ยไม่มีบริษัทไหนเนาะที่จะบอกว่ามาเถอะ เราจงมามีความสุขด้วยกัน
<laughs>
ไม่มีสโลแกนอย่างนั้นเนาะเขาแค่บอกว่าทำงานแบบมีความสุขเขาใช้ว่าทำงานอย่างมีความสุขเพราะนั่น
อยากได้
เมื่อเช้าเพิ่งคุยเรื่องนี้เลย
คือคุณจงทำงาน อย่างมีความสุข แต่เขาไม่ได้บอกว่าเรียกมาสนุกเรียกมาสนุกเรียกมาปาร์ตี้เขาไม่ได้บอกแบบนั้นเนาะ
อืม อืม
ใช่ไหม
<laughs>
ขนาดน้องทำงานในร้านอาหารหรือในคลับหรือในผับอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถามว่าคนทำงานในนั้นเครียดไหม
อืม
พี่ว่าเครียดนะ
เครียด เออเครียดมันต้องรองรับอารมณ์มันต้องรองรับบริการ
เออ ใช่ไหม ทำงานกับคนเมาอ่ะ ก็เครียดนะ
อืม พูดไม่รู้เรื่อง <chuckles>
เออเพราะฉะนั้นก็คือพี่ว่าทุกอาชีพทุกจังหวะของชีวิตมันก็มีความเครียดในบริบทของมันอย่าไปกลัวมัน
อืม อืม
อืม
เข้าใจมันอยู่กับมัน
อืม
นี่กลัว
ไม่ความเครียดเรื่องการทำงานไม่เท่าไหร่ไม่เท่าความเครียดเรื่องเงิน
อ่ะเงินอย่างที่พี่บอก
อืม
เงินเนี่ย ต้องอยู่ที่ว่า เราต้องรู้จักวางแผนเนาะ
อ่าฮะ
คือเงินเนี่ยเงินเนี่ยสำคัญคือสุดท้ายเนี่ยการประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันรอบด้าน
อืมกลับมาเรื่องนี้
คือเอาสูตรของพี่นะ ซึ่งอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกกรณีแล้วกัน แต่ว่าสำหรับพี่คืองี้ พี่จะมีภาพของพี่ในอนาคต อยู่ตลอดเวลา ตอนพี่เรียนมัธยมพี่ก็จะมีภาพของพี่ประมาณเด็กมหาลัยว่าเข้ามหาลัยปุ๊บเราอยากจะเห็นภาพเราเป็นอย่างไร
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
พอเข้ามหาลัยเราเริ่มทำงานเราก็จะมีภาพของเราว่าเราอยากจะเห็นภาพของเราเนี่ยเป็นยังไงภาพของเราไม่ได้แปลว่าต้องอาชีพอะไรนะยกตัวอย่างภาพของเราอาทิเช่น พี่คิดว่าอยากจะมีสูทเท่ๆใส่สมัยก่อนต้องทำงานใส่สูทผูกไทแล้วลงมาจากตึกมีรถประจำตำแหน่ง
อ่า
แบบรถยุโรปมารับเราอยากได้ภาพนั้นเนี่ย
อืม
ทำอย่างไรแล้วก็เราก็หาหนทางเดินไปหาภาพนั้น
อืม
ถ้าน้องเป็นฟรีแลนซ์น้องอาจจะบอกว่าเฮ้ยอยากจะได้ไปท่องเที่ยวหาแสงเหนือ
อืม
ในจังหวะชีวิตของช่วงเวลานี้
อืม อืม
เราก็จะหาหนทางในการเดินไปหาภาพนั้น
อืมความ manifest อืม
เพราะฉะนั้นก็คือมันก็ drive ด้วย passion
อืม
แล้วมันก็จะมีความอดทนอ่ะพี่คิดว่าทำงานมันก็ต้องมี passion มีความอดทนให้ได้เหมือนกันคือ ถ้าเราไม่มีสองอย่างไม่มี passion ไม่มีความอดทน พี่ว่ามันไม่สำเร็จอะแล้วก็ภาพที่เราวางเอาไว้มันจะไม่เกิดในสมองของเราว่าอ๋อเราอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น เราอยากมี รถหรูๆมารับตอนเราเดินลงมาจากตึกอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิด
อ่าครับ
อ่า
อืม
แต่ถ้าถึงตรงนั้นแล้วไม่ใช่แปลว่าจะมีความสุขนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมีความเครียดใหม่
ทีนี้ ทีนี้ถามพี่อู๊ดถามพี่อู๊ดคือเราเจอกันมาหลายหลายหลายช่วงเวลา บางช่วงเนี่ยพี่ก็เจอพี่อู๊ดเนี่ย เหมือน happy มีความสุขดีกับชีวิตเรามองไปไม่อิจฉา
อืม อืม
ทำไมพี่อู๊ดไม่มีความสุขกับสิ่งที่พี่มีตรงนั้นพี่เจออะไรแล้วพี่ทำยังไง ที่จะแก้ความไม่สุขตรงนั้นจนมันสุขแล้วกลับมาอยู่
ก็อยู่กับมันก็คือก็เข้าใจมันอะว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้คำถามคือ
อย่างเช่นช่วงจนก็คือ
ไม่ใช่ช่วงจน
อยู่กับความจนหรืออะไร
ไม่มีจนคนนี้ไม่มีจน
ไม่ใช่ช่วงจนแต่ช่วงรู้สึกว่าไม่กล้าใช้เงิน
<laughs> อ่าครับผม
อ่า
ถึงแม้ว่าถ้าเอา calculation มากดเนี่ย
อืม
โอเคเราคิดว่าเราใช้ได้
อ่า
แต่ confidence ในการใช้ตังค์เนี่ย
ใช้
อืม
มันหายไปเพราะเราไม่มี income ใช่ใช่ใช่เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน
มันจะกังวลแล้วก็กังวลด้วยฮะ อืม
เพราะฉะนั้นก็คือถามว่าอย่างเมื่อกี้ตูนบอกว่าโอ้ไม่เหมือนพี่นะครับทำงานบริษัทมั่นคงพี่บอกเลยว่าไม่มั่นคงเนาะ
อืม อืม
พรุ่งนี้เขาอาจจะบอกพี่ว่าพี่อู๊ด พี่ไม่ต้องมาแล้วนะก็ได้ไง้
โอ แล้วเราเงินเดือนเยอะด้วยดิใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> เลี้ยงทั้งบ้าน
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่แบบว่ามันจะมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ต้องทำคือการวางแผนแล้วก็การมองว่าถึงจุดไหนที่เราคิดว่าเราเพียงพอกับ
อืม
ความเป็นเราอ่ะ
<laughs> อ่
อื
คือมันก็ต้อง
า
มอืม
วางให้เรารู้สึก
ถูกถูก
คือความสุขคือการ balance ระหว่าง
อืม
ความเครียดกับการใช้ชีวิตอ่ะมันก็จะมีความสุขถ้าเครียดมากก็ไม่สุข
อืม แต่พอดีก็ไม่ได้แปลว่าไม่หรูหราใช่ไหมมันเราคนเรามันก็มีสิทธิ์
แต่ละคน define ความหรูไม่เหมือนกันเนาะใช่ไหมฮะ
เอ อ อืม
คือบางคนบอกนาฬิกามีต้อง10เรือนนะมี2ข้อมือใส่ได้ทีละเรือน
อืม อืม
มีเรือนที่10ก็อยากได้เรือนที่ 11
อืม
ถูกต้อง
ก็ไม่รู้จักมีความสุขแต่ถามว่าถ้าเอามานั่งคิดพอไหมเกินพอรองเท้าบางคนมีหลายร้อยคู่
อืม
มีหลายสิบคู่เกินพอไหมเกินพอ
อืม
เพราะนั่นคือความสุขผมคิดว่าน้องตูนก็ต้องไป define ว่าความสุขมันคืออะไร แล้วก็ให้มันเหมาะสมกับบริบทที่เราเป็นอยู่ ชีวิตเราก็จะได้เดินต่อ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยความมีสมดุลมากขึ้น
อืม
อ่า
แล้วในแง่แบบความมั่นคงทางจิตใจอะพี่แบบ security ว่าเราแบบว่าเอออย่างน้อยเรามีแบบ เฮ้ยเราสามารถอยู่ได้สบายๆไปปีนึงวะอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อคุณรู้ว่าตัวคุณมีคุณค่า
เออ
คือเวลาคุณไปที่ทำงานเนี่ย คุณจะรู้สึกเองได้ว่า คุณมีคุณค่ากับองค์กร
อืมอืมช้อยนี้สำคัญ
คือในทุกองค์กร ถ้าเกิดคุณเข้าไปทำงานถึงแม้ว่าคุณเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าคุณมีคุณค่ากับตัวคุณเองอ่ะ
อืม
คนรอบข้างก็จะไม่รู้สึกว่าคุณมีคุณค่า
อืม
อืม
มันหมายความว่าถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเรามีคุณค่าที่จะให้กับองค์กรอะไรก็ตามเนี่ยก็ จะเป็นจุดหนึ่งแล้วว่าเราไม่ตกงานอย่างนี้ป่ะ เหมือนกับว่า
ไม่ได้การันตี แต่ว่าอย่างน้อยเราคิดว่าเรามีคุณค่า เพราะฉะนั้นก็คือพยายามใช้คุณค่าหรือ value ตรงนั้นเนี่ย ส่งผลให้องค์กรมันเดินไปข้างหน้า ถ้าน้องเป็นฟรีแลนซ์น้องก็ใช้คุณค่าหรือ
อืม
value ตรงนั้นเนี่ยส่งผลให้ตัวเองเดินไปข้างหน้า ในจุดที่ตัวเองต้องการ คือขอให้เข้าใจว่าตัวคุณมีคุณค่ากับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ถ้าคุณไม่มีคุณค่าคุณก็ไม่มีความสุข ต่อให้คุณได้เงินคุณก็ไม่มีความสุข
จริง ถูกต้อง
อืม
self value นี่สำคัญเพราะมันเสริม self esteem ของเรา
อืม
แล้วแววตาคุณจะออกมาเลยนะ เวลาคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่า
อืม อืม
แววตาคุณจะออกมาเลยว่าคุณไม่รู้สึกว่าตัวคุณมีคุณค่า
แล้ว insecure เลยจะรู้สึกทันทีว่า
อืม
มันยังไงมันจะไป
แล้วก็ตอนนั้นก็จะบ่นโอ้ยงานแย่จังโอ้ยฉันไม่สนใจเรื่องเงินหรอก ฉันอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ที่นี่ไม่เข้าใจฉันเลย
เออ
ก็จะมีคำบ่นประเภทอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ตูนก็ต้องกลับไปดู ฟรีแลนซ์หรือไม่ฟรีแลนซ์ไม่ได้ต่าง พี่คิดว่ามัน job secure มันอยู่ที่ตัวเรา mindset อย่างที่พี่อู๊ดบอก
อืม อืม
คือผมคิดว่าอย่างนี้เนาะเวลาเราทำเนี่ย ทุกองค์กรเนี่ยก็ทำธุรกิจ ถ้าเขาจ้างพี่5 บาทเขาก็คงหวังอย่างน้อยเกิน5 บาทจากเรา
อืม
ถูกไหมคำว่าคุณค่าเนี่ยเรา define ได้เลย ถึงสิ้นปีวิธีการก็คือว่าช่วย define หน่อยว่า value ที่เราให้กับองค์กรเนี่ย มันแซงมูลค่าผลตอบแทนเราไหม
อ่า
ถ้าคุณอยากได้เงินเดือนเยอะ คุณต้องยิ่งสร้าง value ให้เยอะ แล้วผลตอบแทนมันก็จะเยอะตาม
มันก็จะตามขึ้นมา
อืม
อืม
อืมก็ถ้าเป็นฟรีแลนซ์เราก็ต้องสร้าง value ให้กับคนที่มาจ้างงานเราให้เยอะ
ใช่ใช่
กับจ็อบงาน
อืม
ใช่ แล้วก็อะไรที่เป็น uniqueness ของคุณ อะไรที่
อืม
อืม
คนจะจำคุณ
อืม
อืม
อะไรคือ signature ของคุณ
อืม
คนอื่นแทนคุณไม่ได้
อืม
ถ้าคุณเท่านั้นที่ทำได้
อืมเดี๋ยวความว่าถ้าเรา secure เรื่องนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องห่วงละเรามีเงินเรามีเงินเรามีงานแน่นอน
เรามี value คือเรามี
อืม
value พี่คิดว่าการเปลี่ยนองค์กรมันก็พี่ก็เปลี่ยนนะ นั่นคือการเปลี่ยนองค์กรก็ไม่ได้เป็นเรื่องประหลาด แล้วเราก็ไปหาโจทย์ใหม่ๆ มีคนบอกกับพี่ว่า ถ้าคุณสมมติคุณเป็นนักกอล์ฟเนี่ย
อืม
ถ้าวงสวิงคุณดีคุณตีสนามไหนก็ได้
อืม อืม
อย่าไปกลัวสนามที่คุณไปตี เพราะวง
อืม
อืม
สวิงคุณดีนั่นคือ value ของคุณ คุณไปที่ไหนคุณก็มี
อืม
value
เอาพี่โบกลับมาตอนที่พี่โบเห็นพี่อู๊ดเขาในช่วงที่แบบไม่มีความมั่นใจในการจับจ่ายมันเป็นยังไง
คือเขาก็จับจ่ายอยู่ดีนะ
<laughs>
น้อยลง น้อยไม่แต่พี่โบไม่เห็นในใจผมไงสมมติว่า
เออ อ่า
โอ้ย
พี่โบชวนผมกินข้าว10ครั้งผมอาจจะมา5ครั้งไงแต่ถ้าเกิดตอนนี้พี่โบชวนผมกินข้าว10 ครั้งผมอาจจะมา 12
อ่าครับผม อืมอืม
อ่า
อืม ซึ่งหลายๆคนเป็นนะเวลาแบบว่าเพื่อนนัดไปกินข้าวอย่างเงี้ยก็จะแบบโอ๊ยติดงาน
อ่า
ติดแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราไม่
คือพี่
เราไม่อยากไป
อืม
สำคัญคือนะอย่างที่พี่บอกคุณค่ามันจะตอบด้วยตัวคุณเองแหละ
อืม
คุณรู้สึกว่าคุณ confidence ไหม
อืม
อารมณ์หนึ่งที่พี่จะพยายามเรียนรู้นะตอนที่ช่วงไม่ได้ทำงานนะ คือพี่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวนี่แหละ
อืม
แล้วเราก็ไปเห็นเสื้อกันหนาวตัวหนึ่ง
อืม
อยากซื้อมากเลยพี่ก็นึกในใจว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะกูคงซื้อ
กูซื้อ
จัดแล้ว
ไปแล้ว แต่ณวันนั้นน่ะพี่ไม่กล้าซื้อ
อืม
โอเคหลังจากนั้นพี่ก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยสงสัยสภาวะแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่ามันไม่ confident ทั้งที่ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องเงินนะเป็นปัญหาของใจว่าเราไม่ confident
โอ้โหนี่ relate มากเลย relate relate กับหลายคนสุดๆอืม
อื มอืมอ่ะมันใช่
ถูกไหม
อืม
เลย
เพราะฉะนั้นคือพี่ก็ต้องวิธีคลายทุกข์ของพี่เฮ้ยงั้นก็กลับไปหางานทำสิก็พอไปทำงานเสร็จปุ๊บความกังวลในเรื่องนั้นหายไปเพราะเรามี
อืม อืม อืม
confidence ในการจัดหาทรัพยากรมาเพื่อทำให้เรารู้สึก
อืม
อืม
ว่ามีความสุขมันก็เป็น
อืม
work life balance อีกอย่างหนึ่งเพราะวันนั้นคือไม่มี
อืมอืม
work มีแต่ life ก็ไม่รู้สึก balance ดิ
ถูกถูกเพราะฉะนั้น
มันก็เป็นปัญหาชีวิตอีกแบบหนึ่งเนาะ
พี่ตูนจึงต้องแสวงหาไอ้สิ่งนี้คือพี่เจอเข้ามาหลาย episode แล้วก็เห็นหลายเรื่องที่ควรจะสุขทำไมทุกข์วะ ควรจะทุกข์ทำไมสุขวะอย่างเงี้ยเจอมา
อีกอันนึงแถมให้นิดนึงคือ พี่เนี่ยเคยตั้งเป้าไว้ว่า สามารถเกษียณได้ ก่อน อายุ 45
โอ
อืม้อันนี้เขาพูดตลอด
อืม
คือมี financial freedom ก็คือว่า
อืม
เลี้ยงดู
Gen Y สุด
จนสามารถใช้ชีวิตหรูอยู่สบายเนาะ
ๆอืม
เมื่อคุณไปถึงตรงนั้นนะอายุ 45 พี่ก็หยุดทำงานนะ
อืม
หยุดจริงแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า happy
ไม่มีความสุข
อืม
เพราะมี life ไม่มี work
อ่า
ไม่ confident
ไม่ balance
กับเงินที่มี
ก็คือ value เราหายไป
ใช่
หายไปเยอะด้วยเพราะว่าแต่ก่อนเราอยู่ในองค์กรเรารู้สึก
ใช่เรามาทุกวันเราสามารถ
หมายความว่าคน เออ
adding value อย่างน้องมาถามคำถามเรามีคำตอบ
อืม อืม
ซึ่งเป็นคำตอบที่น้องงงๆอยู่ว่านี่ตอบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่
อืม อืม <laughs> เนี่ยแหละ
ว่าเขาก็จะกลับไปคิดเขาก็
ของแท้ของแท้
เออ
จะกลับไปคิดเองว่าอ๋อจริงๆเขาคิดเองได้เพราะนั่นคืองานในองค์กรจริงๆคือการสร้างคน
อืม อืม อืม
การสร้างให้คนรู้สึกว่าตัวเขามี value มากกว่าที่เขาคิด
อืม
ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าตัวเองมี value เดี๋ยว value มัน create ออกมาเนี่ย เราก็จะสบายสบายหมายถึงว่าองค์กรก็สบายตัวเราก็สบาย องค์กรก็ไปได้ข้างหน้าต่อ
ทีนี้อย่าง gen นี้เนี่ยเข้าใจละมาไกลขนาดรู้แล้วว่า
อืม อืม
value อยู่ตรงไหน how to build ใช่ไหม
อืม อืม
น้องๆรุ่นใหม่ๆสำคัญตรงนี้ ถ้าเขา โหนั่งงงอยู่ฟังพี่อู๊ดพูด เฮ้ยรู้สึกเลยว่าตัวเองขาดตรงเนี้ยจะเริ่มต้นยังไงจะสร้างยังไงจะ build มันยังไง
คือผมว่าทุกคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่แล้วอย่างที่พี่อู๊ดบอกว่าพี่อู๊ดแบบเออตั้งเป้าว่าเกษียณ45อย่างเงี้ย
อ่า
มันเกิดจากด้วยความที่พี่อู๊ดมีฐานเรื่อง financial อยู่แล้วไง
โอ้บ้านพี่จนมากเพราะพี่คีนเพราะพี่วางภาพเอาไว้แล้วพี่ก็ไปหาหนทางว่าถ้าพี่จะไปถึงจุดเนี้ยพี่ต้องการอะไรเพื่อให้พี่ไปถึง
อืม
อืม
จุดนี้ไง
อ่าฮะ
คือมันไม่ใช่เกิดมาพี่ถามว่าเกิดมาใครจะรู้จัก financial literacy
อ่า
หรือความ
อืม
จัดการทางด้านการเงินอย่างมีระบบบ้างอะ
อืม
ไม่มีไง
อืม
ทีนี้พี่ไปฟังมาหลายที่อ่ะเชื่อคนนั้นบ้างเชื่อคนนี้บ้างทำผิดบ้างทำถูกบ้างสุดท้ายคุณก็ต้องมี your own version คือแต่ละคนน่ะมีไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับมันก็ต้องมี own version ของแต่ละคนคืออย่าเป็นอูสองอ่ะเป็นตุนหนึ่ง
อืม อืม
อืม
<laughs> สาธุ
สา
คือ you have your own version คือ
ธุ
อืม
yeah
success ของ you คือ you define อย่าให้คนอื่นมา define your own success คือ value ของคุณจะหายไปทันทีเมื่อคนอื่นมาบอกว่าคุณต้องเป็นนู่นคุณต้องเป็นนี่
อืม
อื ม
you define your own success แล้ว you ก็ believe in your ภาพ future ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวคุณจะหาทางเดินไปหามันเอง
อืม อืม
ทั้งนี้ต้องไม่ควรผิดศีลธรรมวัฒนธรรม
อืมอืม
กฎหมายนะเพราะเดี๋ยวภาพนั้นมันจะอยู่ไม่นาน
อืม ไม่แต่ตอนนี้เรา expose กับ info ต่างๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราแบบfinancial literacy อ่ะมันต้องมาแต่บางคนอ่ะมันไม่เข้าหัวพี่ นึกออกปะบางคนมันไม่เข้าหัวมันจะเริ่มยังไงมันอะไรยังไง
เพราะคุณไม่ยอมรับมันไง
เออแล้วเราต้องปรับ mindset อะไรยังไง
อ่า
มันง่ายมากถ้าคุณคิดว่าคุณเข้าใจมันได้ก่อนคุณเชื่อว่าคุณเข้าใจมันได้คุณก็จะเข้าใจมัน
อ่า ต้องเชื่อว่าเรื่อง finance
ไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่ใช่เรื่องยากมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ถ้าช้อปปิ้งได้ผมว่าทำได้
โอเคบวกลบคูณหารได้
ใครก็แล้วแต่ช้อปปิ้งเป็นน่ะ
เออ
ทำได้
อืม
ถูกไหมเพราะหนึ่งคุณรู้จักเรื่อง percentage ถูกไหมคุณเห็นป้าย
อืม
discount 30% คุณยังรู้เลยว่าอ๋อโอเคจาก100 บาทจ่าย70คุณไม่เห็นต้องมีใครสอน
อืม เออก็จริง
financial literacy ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
อืม เออ
สมมติถ้าบอกว่าพี่ อีกอันนึงที่เตือนนะเรื่องนี้นะอย่าโลภ อะไรที่เกินจริงคือไม่จริง
อืม Too good to be true
สมมุติว่ามีคนบอกว่าพี่ครับลงทุน100 บาทแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะกลายเป็น150คำถามคือถ้ามันมีจริงเขาไม่บอกพี่หรอก
เขาก็เก็บไว้ทำเอง
อืม
ถูกไหมเขาจะมาบอกพี่ทำไมคือเขาไม่ได้หวังดีกับพี่ขนาดนั้นไง
อืม อืม
ทำไมต้องมาแบ่งพี่รวย
อืม
ใช่ไหมเพราะเงินมันไม่กัดเขานี่ยิ่งมากก็ยิ่งดี
กินรวบกิน
<laughs> เพราะนั้นคือผมคิดว่า สุดท้ายหนึ่งคุณมีภาพที่คุณเชื่อ
อืม
แล้วคุณก็หาหนทางเดินไปให้เจอ
อืมอืมอ่ะขอสองข้อข้อหนึ่งอ่ะปรับ
ใช่
mindset ว่าไม่ใช่เรื่องยากอืมแล้วถัดมาทำอะไรพี่
ต้องทำ
ต่อมา
คือ
ลงมือทำ
ต้องทำคือเชื่อแล้วไม่ทำก็มีแต่ความ
อืม
<laughs>
เชื่อ
อืม
คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากให้ความเชื่ออยู่ตรงนั้นนะเราอยากให้ความเชื่อเป็นความจริง
อืม อืม
นี้เชื่อมันต้องทำให้เชื่อมันเป็นจริง
อืม
อืม
ถ้าพี่มีแต่ความเชื่อแต่พี่ไม่ทำมันก็ไม่จริงไง
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดจริง
ครับผม
แล้วมันไม่สำเร็จ
อืม
มันก็แปลว่าอ๋อโอเคก็ปรับใหม่
จ่ายค่าเรียนอืม
ก็เชื่อใหม่ ก็เชื่อสองเชื่อ
ผิดพลาดได้
อืม
สอง คนเรามันไม่ fail ทุกครั้งหรอกทุกครั้งที่คุณ
อืม
fail คุณ success in something
อ่า
เห็นไหมฮะ
ใช่ไหม
อืม
ทุกครั้งที่คุณ fail คุณ success in something แล้วถ้าพี่ตุลจำได้ใน episode ที่1เราคุยกันว่าการลงทุนหรือการพัฒนาตัวเองหรืออะไรก็ตามมันเป็นเรื่องของวินัย ถ้าเราเริ่มต้น ฝึกฝน ทำการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หลายสิ่งอย่างมันจะจบลงที่มีจุดเริ่มต้น แต่ถ้าเราเชื่ออย่างที่พี่อู๊ดพูดแต่ไม่เริ่มต้นทำอะไรเลย
อืม
มันจะอยู่อย่างนั้นนะเป็นความเชื่อเป็นฝั
มี
น
ตัวอย่างขำๆอีกอันหนึ่งคือเด็กรุ่นใหม่เวลาเข้าไปทำงานในบริษัทเนี่ย เขาก็ชอบบอกว่าโอ๊ยไม่มี career path เขาก็เดินมาหาพี่หนูทำงานที่เนี่ยเหมือนไม่มี
อืม
career path พี่บอกเขาบอกว่าน้อง career path อยู่ที่น้องไม่ได้อยู่ที่พี่
อ๋อ เออเออเออ
เพราะนั่นคือ ทำไมตอนพี่รับน้องเข้ามาพี่บอกไหมว่าพี่จะต้องรับผิดชอบเรื่อง
อืม
career path น้องพี่ไม่เคยพูดพี่ให้โอกาสน้องทำงานน้องทำให้
อื ม
โชว์สิ
เต็มที่เดี๋ยว path มันจะมาเพราะนั่นคือคุณต้องมีความเชื่อทำและให้มันเป็นความจริง
อืม
และก็ดูแลตัวเอง
อืม
ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็เดินให้มันถูกทำนองคลองธรรมมันก็จะไปถึงจุดที่
อืม คือแบบอย่ารอให้ใครมา set
อืม
โอ้ย เหมือนกันเลย
career path เองเลยจ้า
ใช่เหมือนกันเลยโอ้พี่ไม่ feedback หนู
อืม
ทำไมต้องเดินมามาตู
เออ
นมาเดี๋ยวเล็ก feedback performance กันหน่อย
เออ อืม
ไม่มีแล้วพี่คิดว่าคือ
อืม
feedback เนี่ย สังเกตง่ายๆนะน้องเสนอไอเดียอะไร10ครั้ง ถ้าเขาทำตาม10ครั้งแปลว่าน้องโอเค
อืม
น้องเสนอไอเดียอะไร10ครั้งเขาไม่ทำตามเลย
อืม อืม
น้องไม่โอเค
น้องไม่โอเค
ไม่ต้องให้เขาเรียกไปชม เข้าใจไหม
นะ
อันนี้มันง่ายๆไงแล้วไม่ต้องให้เขาต้องมาเขียนบนในกระดาษ
เอ้ย
เออ
ยิ่งอันตรายกว่าเพราะนั้นคือพี่คิดว่า
ใช่ไหม
อืม
1วาดภาพตัวเองเชื่อลงมือทำเดี๋ยวสิ่งที่เป็นความเชื่อมันจะเป็นความจริง และทุกครั้งพี่เชื่อว่ามันมี
โอ้
success เล็กๆ along the way แหละกว่าจะไปถึง success ที่ใหญ่
ต่อให้ fail ก็มี success ซ่อนอย่ามองมันเป็น
อืม
negative ทุกเรื่อง เป็นไงฮะวันนี้เห็นไหมกูรูแต่ละคนที่เราเชิญมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์แบบเจ๋งเด็ด แล้วก็ตอบบั๊กที่พี่ตูนมี แล้วเราก็เชื่อว่าหลายๆท่านยังมีบั๊ก พี่ Jumbo เคลียร์ Bug คือ episode ที่ 2 แล้วหวังว่าวันนี้เราจะได้ประโยชน์ในการเรียนรู้การใช้ชีวิต การบริหารชีวิตในการทำงานการตั้งเป้าหมาย และหวังว่าทุกคนจะสำเร็จไปด้วยกันนะคะ มี bug อะไรถามมาใน episode ถัดๆไป episode 2จบแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องนี้ด้วย ขอบคุณค่ะ